สองมือล้วงกระเป๋าสองเท้าก้าวเข้ามา พื้นที่นี้ดีจัง พื้นที่ที่สร้างสรรค์ที่จะเปิดโอกาสให้เด็กเยาวชนในบ้านเราได้แสดงออกอย่างสร้างสรรค์ในงาน ยกพวกดีกัน กิจกรรมมันๆดนตรีโดนๆละครก็มีลิเกก็มีบีบอยก็ไม่น้อยหน้าใครจะขี่ม้าก็ยังมี อีกทั้งการแสดงโชว์บนเวที การออกบูธแบบสร้างสรรค์ของเพื่อนพ้องน้องพี่ ทั้งของกินของใช้ของที่ระลึกเพียบ งานนี้มีให้เลือกชม เลือกชิม เลือกตามใจชอบ วันเสาร์ที่ สาม กันยายนนี้ ณ สวนสาธารณะเทศบาลเมืองอุตรดิตถ์ หน้าโรงเรียนอต สิบโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น แล้วมาร่วมยกพวกดีกัน สร้างพื้นที่สร้างสรรค์ให้บ้านเรากันนะครับ
สวัสดีครับ ขณะนี้เกิดเหตุการณ์ความวุ่นวาย โดยสายของเรารายงานมาว่า กลุ่มเด็กเยาวชนในพื้นที่จังหวัดอุตรดิตถ์กำลังปลุกระดมเพื่อรวมตัวกันทำอะไรสักอย่าง ซึ่งผมก็ยังไม่ทราบรายละเอียด เราลองไปฟังเสียงสัมภาษณ์สดกันดูครับ
ไม่มีไรแค่แค่อยากโชว์เฉยๆ
ฝั่งนั้นก็เอาก่อนใครจะยอมอ่ะ
เด็กอาชีวะเคยยอมใครที่ไหน
โอ้ยพี่ เทคโนก็ไม่เคยน้อยหน้าใคร
เด็กเทคนิคอย่างเรากลัวใครที่ไหน
พี่ใหญ่อย่างเราเด็กราชภัฏจะให้ใครมาหยามไม่ได้
เด็กในเมืองอย่างเราต้องเก่ากว่าใครอยู่แล้ว
เด็กวิชัยใครก็รู้เจ๋งแค่ไหน
รับแรงอย่างเฮาจะกระจอกเด้อ
เด็กท่าปลาซ่าอยู่แล้ว
เด็กตอนนอนมาอยู่แล้ว
เด็กน้ำปาดจะให้น้อยหน้าใครได้ไง
ระดับเด็กท้องแสนขันให้มันรู้สักบ้าง
เด้อไม่รู้จักเด็กปักท่าน้อยไป
แม้อยู่ไกลถึงบ้านโคกแต่งานนี้พลาดได้ยังไง
ถ้าคิดว่าแน่งานนี้เจอกันไหมล่ะ ที่สวนสาธารณะหน้าอตเสาร์ที่ สาม กันยามาเลย สิบโมงเช้าถึง สี่โมงเย็น
มายกพวกดีกัน
รับรองมันแน่
เชื่อได้ว่างานนี้น่าจะทำให้คนในสังคมสนใจอยู่ไม่น้อย ผู้ใหญ่ในบ้านเมืองคงต้องจับตาดูเป็นพิเศษ มิฉะนั้นงานนี้อาจมีอะไรที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นอย่างแน่นอน หากมีความเคลื่อนไหวอะไร เราจะรายงานเกาะติดสถานการณ์อย่างใกล้ชิดต่อไปครับ ผม กัจจิต สิงหางปัด อุตรดิตถ์นิว รายงาน